สวัสดีค่ะ พบกับครูอ้อมในวิชาภาษาไทยชั้นป .หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการอ่านคำแม่กดไม่ตรงมาตราค่ะ จุดประสงค์การเรียนเรื่องคำแม่กดไม่ตรงมาตรา ข้อ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านคำแม่กดไม่ตรงมาตราได้ถูกต้อง ข้อ สอง นักเรียนสามารถคัดลายมือได้ถูกต้องสวยงาม คำแม่กดคือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกด และมีจอจาน ชอช้าง ดอชฎา ตอประตัก ถอถุง ตอเต่า ตอเต่าสระอิ ตอเต่ารอเรือ ตอเต่าสระอุ ถอฐาน ทอทหาร สอศาลา สอฤษี สอเสือ รอเรือถอถุง ทอทหารทอธง เป็นตัวสะกด ซึ่งจะอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะ อากาศ อ่านว่า อากาศ สอศาลาสะกดนะคะ อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะ ประกาศ อ่านว่า ประกาศ คำว่ากาศใช้สอศาลาเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะ ขอโทษ อ่านว่า ขอโทษ คำว่าโทษใช้สอฤษีเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะ กระดาษ อ่านว่า กระดาษ ประเทศ อ่านว่า ประเทศ โอกาส อ่านว่า โอกาส ศาสนา อ่านว่า ศาสนา สวัสดี อ่านว่า สวัสดี ประโยชน์ อ่านว่า ประโยชน์ สัตว์ อ่านว่า สัตว์ ซื่อสัตย์ อ่านว่า ซื่อสัตย์ อิด อ่านว่า อิด ยาพิษ อ่านว่า ยาพิษ วิทยุ อ่านว่า วิทยุ ทิศ อ่านว่า ทิศ อำนาจ อ่านว่า อำนาจ บาท อ่านว่า บาท ชาติ อ่านว่า ชาติ โทรทัศน์ อ่านว่า โทรทัศน์ กฎหมาย อ่านว่า กฎหมาย ฝึกอ่านคำแม่กดไม่ตรงมาตราจบไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมว่าฝึกอ่านบ่อยๆจะทำให้เราอ่านเก่งอ่านคล่อง วันนี้ครูอ้อมต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ